เค วันนี้ก็ต้องสวัสดีด้วยครับผมตอนนี้ท่านกำลังรับชมรายการ POP Gamer TV S Sport เจ็ดก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาอวดเนี่ยผมพามารีวิวเจ้าเอ่อคอลเลกชันสะสมของผมผมตุ๊กตาโพนี่ต่างๆหรือว่าเป็นหุ่นขี้ผึ้งโพนี่ figure โพนี่ไทยหรือส้นตีนออกมาเนี่ยครับนี่ทั้งหมดที่คนเห็นเนี่ยคือเอ่อของสะสมของผมเองนะผมนั่นคือคอลเลกชัน My Little Pony ผมพอดีผมเป็นชาวโพนี่เออผมชอบการ์ตูนโพนี่ผมนี่แล้วก็ไอ้ที่นี่ไม่เกี่ยวอันนี้มันเป็น เป็นตุ๊กตานุ่มนิ่มกูแขวนไว้เฉยผมแล้วก็ อันนี้ก็โพนี่ออกมาดูที่ตัวแรกเลยผมตัวนี้คือนี่ครับ Apple Bloom ผมตัวนี้ถือว่าน่ารักมากๆเลยผมนี้ แล้วก็ Starlight Glimmer ครับ Twilight Sparkle ครับ แล้วก็ Rainbow Dash Tempest Shadow เอ Fluttershy ครับ เอ่อ Pinkie Pie ครับผม แล้วก็ Sunbird นะผมแล้วก็ Rarity ครับ แล้วก็เอ่อไอ้อะไรนะ Starlight Glimmer ผมก็คือเป็นเป็นตัวแบบเป็นเป็นตัวผู้ร้ายอยู่เลยผมทรงผมอันนี้แล้วก็ Rarity เหมือนกันกับอันนี้ผมแต่อันนี้เป็นใส่แว่นผมแล้วก็เฟนเอ Princess Celestia นะผมก็คือเป็นเจ้าหญิง Celestia นี่ผมตัวนี้นะโอเคก็ ต่อมาคือนี่ผม Shining Armor ผมก็คือเป็นพี่ชายแท้ๆของ Twilight Sparkle นางเอกของเราเองผมแล้วก็ Trixie ผมแล้วก็ดีเจปอนทรีครับแล้วก็ เอ่อ Scootaloo ครับผมแล้วก็ ไอ้สองตัวนี้เป็นโพนี่ของปลอมผมเป็นของเล่นโพนี่เป็นของสะสมที่ไม่ใช่ของแท้ครับแล้วก็ อันนี้มีไฟด้วยนะนี่เปิดได้แต่ว่าตัวนี้ถ่านหมดแล้วผม เป็นเป็นของตั้งโชว์ผมแล้วก็ Fluttershy ตัวนี้เป็นเอ่อของที่แถมจากแมคโดนัลล์พอดีผมไปกินเฟรนช์ฟรายแล้วเขาแถมให้มาผมแล้วก็ ไอ้ที่นี่ไม่เกี่ยวโพนี่อะเทเลทับบี้เออ แล้วก็เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นมังกรน้อยในเรื่องโพนี่ครับก็คือสไปกี้ไวกี้ที่ Rarity ของมันชอบเรียกหน่อยมาหรือดาริงอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วจะแอปเปิลแจ็คครับอ่า แล้วก็มาโซนที่ว่าตุ๊กตานะผมเป็นตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตากอดสำหรับเด็กหนุ่มก็จะมี Pinkie Pie ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์สามเอสอง เอ็กซ์ แอล ผมตัวนี้ถือว่าใหญ่สุดผมเป็นของแท้แล้วก็ เอ่อ Rainbow Dash เวอร์ชันปรับแต่งผมตามใจชอบสำหรับเด็กหนุ่มก็คือ มีหวีมีลองเราไปทำอะไรกับทรงผมมันก็ได้ผมหรือว่าเฟี้ยวไปเลยตัวนี้แต่ผมไม่เล่นนะผมซื้อมาสะสมไปเลยแล้วก็ ตุ๊กตา Twilight Sparkle ก็คือเหมือนตัวเนี้ยแต่ตัวนี้จะเป็นเอ่อ L ไซส์ L ครับตัวนี้จะเล็กสุดเป็นไซส์ L เอ้ยตัวนี้จะขนาดกลางออกเหมือนไซส์ L ครับผมก็มีเขาอะไรเหมือนจริงเลยผมนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไซส์ M ครับก็เป็นเอ่อ Fluttershy ของมันเนี่ยแต่นี่เป็นตัวนี้ไม่ใช่ของแท้ทุกคนเป็นของปลอมเป็นของก๊อปแน่ๆครับผมแล้วก็ อันนี้ก็ Twilight Sparkle แต่เป็นไซส์ S นะผมเป็นไซส์ S ก็คือโคตรจิ๋วครับแล้วก็เป็นของปลอมผมแล้วดูผมนี่ผม Twilight แบบนี้ที่ไหนไม่ใช่เออมันต้องแบบนี้เออแล้วก็ อันนี้เป็นของเล่นที่ ผมมันมีเป็นขนมอยู่ในเซเว่นครับแล้วผมก็กินมันแล้วผมก็เหลือแต่ของเล่นมาตั้งโชว์มาก็ใครสนใจก็เป็นเซเว่นเซเว่นได้ของมันเป็นลูกอมอ่ะเออเป็นลูกอมสีๆอ่ะแต่ว่า ปัจจุบันของเล่นลูกอมตัวนี้มันไม่มีแล้วผมอ่าแล้วก็ นี่ผมนี่ก็กระเป๋าตังโพนี่ครับตอนนี้ฝุ่นเกิดมากเพราะว่ามันนานมากเลยผมเป็นกระเป๋า พิงกี้พายที่ไว้ใส่เงินนมใส่สตังค์สำหรับเด็กนมเค แล้วก็ไอ้เฮียนี้ที่กูเคยรีวิวเมื่อการมาแล้วผมที่กูรีวิวเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนผมมีไฟมีเพลงครับผมแล้วก็ อันนี้เป็นสะสมที่ผมซื้อเอ่อเขาเรียกนะซื้อแผ่น แผ่นซีดีโพนี่แล้วเขาแถมมาให้ผมนั่นคือ เข็มกลัดโพนี่ครับนี่เป็นเข็มกลัดโพนี่นี่เองผมก็จะเป็นมีเพื่อนๆกำลังกอดกันอยู่ผม แล้วก็ เฮีย แล้วก็เอ่อการ์ดโพนี่ครับเป็นการ์ดสะสมผมโอเคแล้วก็มี สมุดโพนี่ครับนี่ประมาณนี้เลยผม เปิดให้ดูครับ แล้วก็ข้างในยังไม่ได้เขียนอะไรออกมันเป็นกระดาษเปล่าๆผมโอเค แล้วก็ มาดูตรงนี้ครับผม ข้างในลึกหน่อยก็ตรงนี้จะเป็น เป็นโพนี่ที่เขาเรียกสะสมหนมอ่ะ เป็นโพนี่ของปลอมนะของจีนนั่นแหละผมไม่ใช่ของแท้หรอกก็มันยังอยู่ในกล่องนะผมไม่แกะนะผมเพราะอนุรักษ์เอาไว้ผมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะผม ส่วนอันนี้ผมคือ อ่าพวง ไม่ใช่พวงกุญแจเขาเรียกอะไรที่ที่คล้องโทรศัพท์นมให้ดูนะผมนี่นี่ อ่านี่เลยผม อันนี้ผมได้มาตอนที่ผมซื้อซีดีโพนี่ชุดที่สามนะเขาแถมให้นะผม ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็นี่ครับด้วยความที่กูมีโพนี่อย่างนี้ขาดไม่ได้ผมขนาดน้ำดื่มยังยังเป็นโพนี่ทุกคนเลยไอ อันนี้คือในนี้เป็นน้ำเปล่าผมกินไม่ได้คือมันเป็นขวดเปล่าแล้วผมก็มาเติมน้ำเป็นน้ำก๊อกครับก็ เป็นแบรนด์น้ำดื่มยี่ห้อน้ำสิงห์ครับแต่น้ำดื่มยี่ห้อตาสิงห์แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น limited เขาก็ทำออกมาตอนนั้นโพนี่กำลังดังไงจนทำทำมาโปรโปรโมทการ์ตูนเรื่องโพนี่ครับนี่ My Little Pony ก็เป็นการร่วมมือร่วมมือระหว่างค่ายฮัสโบแล้วก็ตาสิงห์หนุ่มหรือน้ำดื่มสิงห์นั่นเองครับผม อ่าประมาณนี้ครับ นี่ทั้งหมดคร่าวๆของการที่ผมสะสมโพนี่นะผมก็มีเท่านี้นะเคเดอร์ใครชอบอย่าลืมเฮ้ยเฮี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 ย ตกเลยฮะเมื่อกี้มือถือ โอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับผมผมกดแชร์ได้ครับโอเคเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าครับ